สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเบิง วิธีโป้สีเด้อครับเด้อ ช่างเพิ่น มา เฮ็ดสีเนาะก็เลย สิสอบถามทางช่างเพิ่นน่ะนะครับ โอ้ให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆอันนี้อิหยังนี่ครับนี่ โป้เนาะ โอ้มีส่วนผสมหลายอย่างเนาะ สองอย่างเลยเนาะ สูตรแห้งเร็วบ่น่ะ แห้งไว ก็เป็นสีผสมน้ำแน่เนาะ มันเป็นสูตรผสมแห้งไวแล้วก็เป็นสีให้น้ำเนาะ แผลใหญ่อยู่พี่น้องพูดเนาะ บ่แม่นรถผมแล้วครับ มาถ่ายช่างเพิ่นนั่นเฮ็ดอันนี้ซื่อๆดอก จักมือได้พ่นใส่ มือก็พ่นแล้วติ ไว ว่ายากก็ยากเด้เนาะว่าง่ายก็ง่ายเนาะ ฝีมือแล้วครับ เบิ่ง ผู้ใดอยากโปสีเฮ็ดสีก็ติดต่อมาทางบ่าวบึงกาฬได้เด้อครับเด้อ ตอนนี้เพิ่นว่างงานอยู่ครับช่วงนี้ งานบ่ทันเร่งปานใด คันอันนั้นก็พบพ้ออยู่อู่อันบ่าวบึงกาฬได้เนาะ โอ้ช่างเพิ่นก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยเด้อน่ะ เด้อพี่น้องเด้อสีเด้อ โปเด้อ เดินสีโปเนาะ คิวอยู่ อยากเบิ่งตอนพ่นสีนะเดี๋ยวนี้มันส่วนผสมสีนี่นะ มื้ออื่นบ่ ตอนเช้าบ่ตอนแลง ตอนเที่ยงๆ โอ้ถ้าติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นตอนเที่ยงๆ สำหรับ ร้านใดอู่ใดเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเฮาก็บ่ว่าเนาะครับเนาะ เพิ่นเก่งแล้วเฮาก็บ่นั่นสำหรับคนบ่เป็นก็เบิ่งเอาพี่น้อง มันก็บ่แม่นเฮ็ดง่ายเด้อ ยากอยู่ ไม่เบิดแล้วเปิดบ้องไหม อันนี้เปิดเฮ็ดเมื่อวานนี่บ่นี่ บ้องนี่เบิดแล้ว โอ้ เหลืองอยู่ซั่น มันเป็นเคลื่อนอันนั้นบ่ แต่ว่ามันเป็นเคลื่อน อิหยังก็เขาเอิ้นนั่น ที่เขาไปอันอีพ็อกซี่เห็นไหม แม่นบ่ บ่แม่นบ่ คนละอันเนาะ แต่ว่ากับความแข็งมันบ่แม่นซ้ำกันนะ จับเหล็กจับอัน เนาะ เอาไปผสมเฮ็ดอันแบบอัน ขันน็อตเข้าไปยึดตายนี่ได้บ่
โอเค
แน่นเปี้ย
เราเอาสีแดง
แม่นบ่ โอ้ แบบพวกไอ้น็อตลุยๆอย่างนั้นน่ะ
สีแดง
สีแดง
น็อตมันหูมันหวานแม่นบ่
ครับ
กับ ออกกับ
อีพ็อกซี่
ไฟเบอร์
โอ้ไฟเบอร์ โอ้ อันนี้ก็แม่นเนาะตัวเดียวกันเนาะ
แต่มันก็บ่
เอาคือแถมมาหน่อยซะนี่ โอ้พี่น้องเด้อมันมีสองอย่างนี่ แถมมากับอันนี้ ผสมกันครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิ พาเบิ่งอัน การพ่นสี พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เก็บรายละเอียดก่อน จะเฮ็ดมื้อใดนี่มื้อนี้บ่ พี่เด้ถ้าไทย ไทยพี่เด้จ้ะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬก็ <coughs> จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาพ้อตอนขัดกับตอนเฮ็ดสีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ